สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ก็วันนี้นะคะเราจะมาหาอะไรกินที่กลางทุ่งนานะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel นะบรรยากาศของเรา นี่เลยนะคะนู่น มีซุ่มอยู่นู่นหมวกสีชมพูอยู่นู่นหนึ่งคนนะคะนี่ อันนี้เป็นทีมงานของเรา อันนั้นครัวพี่หนูกำลัง จะหุงข้าวกลางนาตีตีปลาปลอม ไม่ใช่ตีปลาปลอมตี ตีกบอ่านู่นขึ้นยอดไม้ไปแล้ว
โอ้ทำไมแม่นยังวะ
ของพี่กบเป็นตัวของพี่กดเป็นตัวอะไรอะ
กบครับกบ
กบทำไมมันเป็นงั้นอะ
กบเล็กกบเล็ก
กบเล็ก อ๋อมีกบ เอ้ากบอะไรมันไม่มีขาเลยล่ะอันเนี้ย เอาทำไมนู้นมันมีตั้งมีขาด้วย
มันเป็นอีออสไง
<laughs> เป็นลูกออสหรือเปล่าของพี่กบอะ นี่ ไปแล้ว ส่วนครัวพี่หนูก็กำลังหุงข้าว เตรียม นั่นแหละ เตรียมทำอาหารใน ในนี้มันก็มีปลาเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ดูดิ นี่นะคะ อันนี้มันเป็นนานะทุกคน อ่ะตอนนี้แค่แงะเตรียมแล้ว
ทำอะไร
เตรียมโดด
เตรียมล้างแห
นี่ <laughs> โทษเห็นในทุ่งนา
ฮะ อันเนี้ย พี่นุ้ยง่ายสุดแล้ว
ฮะ
ง่ายสุดแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องมัวตก
ใช่ แล้วหว่านแหแบบนี้นะบอกให้
ติดต่อข้าว
ฮะ
ติดเขาเรียกว่าอะไรต้นข้าวอ่ะนะดูนะตรงหมดเลย
อันนี้นะจริงๆถ้ามันลึกนะหรือติดต่อนะเรามีทีมงานที่เป็นหน่วยซิล
ก็เรียกว่า service
อ่า หน่วยซิล สามารถลงไปปลดแหได้ อันนี้ถ้า
ติดไหม
ถ้ามีปลาจะเป็นพวกปลาอะไรพี่นุ้ย
น่าจะเป็น ปลากระดี
เออนี่
ปลากระดีได้น้ำไง
นี่กระดี่ติดมาแล้วนี่ไง
โอ้ได้ได้กระดีแล้ว กระดีได้น้ำไง โอ้ มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงสงสัย
กระดีกระดี
กระดี่กระดี่
เฮ้ย ได้กระเฮ้ยปลาได้กระปลากระดีเต็มเลย
หึ
ได้รอดแล้วเนี่ย
ฮะ
มือเนี้ยรอดแล้ว
เต็มเลยเหรอ
ใช่รอดแล้ว
ทำไม มึงต้องพูดเบาด้วยวะ
รอดแล้วมือเนี้ย
เหมือนมึงรักปลาเขาอ่ะ
กันหนาเขาเนี่ยไม่ได้รักเลย
โอ้ยเขาไม่ว่าหรอกเขาเกี่ยวไปแล้วนะ
นู่นเดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นอีก
มุมไหน
มุมนู้นนู่นนะนู่นนะปุบปับปุบปับ
ตอมันเยอะไง
ปลามันอยู่มันกินข้าวไง
ปลาที่ไหนกินข้าววะพี่นุ้ย
โอ้โห เฮ้ยได้มีปลาหมอด้วย
ฮะ
ใช่ปลาหมอเปล่าวะ
มันก็ดี
ปลากระดีปลากระดี โอ้โห ติดข้างล่างเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไอ้
มันดึงไวไม่ได้ไงพี่นุ้ย
เนี่ย ดินดึง ดึงไว้ไม่ได้มันจะหลุด
ใช่ ปลาน่ะมันจะหลุด
โอ้โหโคมนึงเดี๋ยวดูนะ อุ้ย เฮ้ยมันต้องมีเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวใหญ่
ใช่เหรอ โอ้โหมันออกได้ด้วย
เอ้า กระโดดออกไปแล้ว
พี่นุ้ยดูพี่นุ้ยมึงดู
ว้าวเต็มแห ลากขึ้นเลยครับ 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 อุ้ยมีปลาช่อน
ปลาหมอ
ลูกไอช่อนลูกไอช่อน
นี่ไง
อ้าวพี่โดงเบ็ดเก็บมา
ลูกปลาช่อน
เดี๋ยวไปเอาไปเอาเซอร์วิส
ไปเอากระป๋องไปเอากระป๋อง โอ้โหเป็นไงเป็นไงบอกแล้วไม่ต้องไปตกปลาให้ทอดแหเอา
เออจริงว่ะ
เออ
ล้างก่อนไหม
เฮ้ยอย่าพึ่งล้าง
ฮะ
อย่าอย่าพึ่งล้าง
ทำไมวะ
ปลามันจะหลุด
ไม่หลุดแล้วอยู่ในนี้นะ
ไม่ไม่ได้หรอกไม่ไม่ไว้ใจเลยมันตัวน้อย
ไม่ล้างก่อนเนาะ
ไม่ล้างแกะอย่างนี้แหละ
งั้นนะ
เอาอย่างนี้แหละน่ะโอ้โห
แกะทีละแถบ
ขาวเถือกอะ เอาบัวอยู่ทางโน้นน้องตัดได้ปลา
โด่งมาปลด
ปลาอะไรน้องตัด
ปลาขยง
ปลาขยง
นี่นะคะ
เอาเหยื่อล่อก่อนดีไหมโดง
เราไม่ได้
นี่ปลาขยงคล้ายๆปลากดนะทุกคน
เอาเหยื่อล่อก่อน
ใครตกได้ นี
อาร์ต
่
มันมีหนามไหม
มีหนามมาดิ
นี่เลย นี่ดูเซียนจะปลดให้ดู โอ้มาลุกคุกคุย ไอตัวนี้มีเงี้ยงด้วยนะ
มันจะแทงนะเราต้องจับให้ดี
อืม
ปล่อยนะ
เออ
อย่า
อ้าว
เอาตกอีก
นี้ก็แค่ใส่แงะใส่เหยื่อให้ในตัด <laughs> ในตัดใส่ไม่เป็น
ใส่เหยื่อโดยที่มือไม่ไม่ไม่เปื้อนนะ
อืม
เป็นไงพี่นุ้ย
โอ้โหเฮ้ยข้าวเดือดแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
เอาไป
มามามา
ช่วยถือหน่อย
ไปแล้ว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 
อย่าเผลอไปดมเหยื่อนะไอ้จัด เบ็ดจะเกี่ยวจมูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะจุ่มไว้ให้เดี๋ยวยายจะจุ่มไว้ให้ อ้าวอ้าวแล้วก็ถือไว้
จับนั่ง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไปดูคอยดูเดี๋ยวปลากินจะได้ฮึด
อะไรเนี่ย
เอาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงดิ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใครๆก็เรียกฉันว่าปะตาวง
แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ไม่ได้นอนของปลอมแล้วนอนกัน
นี่นะคะ ปลาจากที่เราทอดแหอ่านี่ได้เยอะพอประมาณนะคะ มีปลาหมอปลากระดีแล้วก็ปลาขยงนะคะทุกคน
อ่ะพี่นุ้ย
นี่นะคะ เราจะมาดูการแสดงกันก่อน โอ้โห ตกปลานั่งหลับ
เฮ้ยมาทำไม
เนี่ยเตรียมแล้ว กลางแดดกลางแดด เอาแล้วนะคะ นี่ โอ้โห เอาแล้วนี่คือหน้าท่อนะคะนี่ ขยะเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะ มาลุ้นกันว่าจะต้องใช้หน่วยซิลลงไปไหม
ไหนอะ
บอกแล้วมันต้องมีปลาหมอสองตัว
อ๋อ
เนี่ย หนึ่งตัว ที่มันขึ้นไงที่เหวี่ยงอะ แสดงว่าเล็ดลอดไปได้ตัวนึง
หลุดไปตัวนึง
ใช่
แล้ว น้องตัดวิ่งนำหน้าไปแล้ว ไปดูป้าเตียวนะป้าเตียวได้แล้วนะคะทุกคน นี่นะ ได้ปลาหมอตัวใหญ่แล้วหนึ่งตัว
ปลาหมอ
ปลานะทุกคน เนี่ยมีปลาหมอมีพอปูปูนี้เราจะทำการปล่อยนะตัวมันน้อยเกินนะ เนี่ยค่ะ ครัวพี่หนูก็นั่งทำปลาอยู่
ข้าว ข้าวสุกแล้ว
ปลาสุกแล้วได้ได้ปลาแล้วเนี่ย
ข้าวสุกแล้วนี่ นี่นะทำแล้วนะคะนี่อันนี้ยังไม่ได้ทำหลังจากที่เรา หุงข้าวเสร็จแล้ว ทอดแห่แล้วได้ปลาแล้วทำปลาแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อย
ทอดแห่แล้ว
นี่
ทอดปลาด้วย
ทอดปลาแล้วเรียบร้อย นะคะอันนี้อันที่สุกแล้วนี่ นะคะอันนี้คือยังไม่สุก นะคะแล้วก็นี่ อันนี้สูตรมันเป็นไง
สูตร ว่าปลาแช่น้ำปลาแช่น้ำปลา ต้องมีสูตรไหม
แค่นี้เหรอ
ใช่
แค่นี้
ก็ชีวิตรอดไงพี่นุ้ย
อืม เอาเขายังมีไก่ทอดน้ำปลาเลยเนี่ยปลาทอดน้ำปลาใช่ไหม
ใช่
ถึงขั้นตอนในการชิม
เดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อนนี่
ฟันไม่ดีก็กินได้ใช่ไหม โอ้โห นี่นะได้มาเพิ่ม ทำเสร็จแล้ว หมักเลย นี่
ไปเลยนะ
สดๆเลยนะทุกคน นี่นะ โอ้ โอ้มีปลาหมอใหญ่ด้วย อันนี้ปลาขยงมีไข่นะทุกคนปลาขยงมีไข่ด้วย ต้นข้าวสุกแล้วนะคะปลาก็มีแล้วนะกินได้แล้ว
ปลาก็สุกแล้ว
กินได้แล้ว
อ้าวกินได้แล้ว
ฮะ
นี่สุกแล้วด้วย
ข้าวมันเยอะนะ ทำไมให้กับข้าวแค่นี้เองอะ
ก็เดี๋ยวก็หยิบเอาสิ
อ๋อ นี่ก็ให้แค่นี้
อืมหยิบเอาพี่นุ้ย
โอ้โหนี่ดูน้ำมัน
ยังเดือดอยู่เลย
เออนี่ดูดิ แบบว่าสดสดร้อนๆ ก็ ข้าวสุกแล้วกับข้าวมีแล้ว
กินเลย
กินแล้วเที่ยงแล้ว
กลางนา กลางนาเนี่ยนะ
เที่ยงแล้ว
ตะวันตรงหัวนะครับเขาบอกกลางนาตะวันตรงหัว
แปลว่าเที่ยง
ฮะ
แปลว่าเที่ยง
ใช่
กินแล้ว
ก็ถือว่ารอดนะพี่นุ้ย
รอดไหมอย่างนี้ไม่รอดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
เออ อ้ำโอ้โห เป็นไง
หืม กลิ่นขี้โคลนเอ้ยไม่ใช่
กลิ่นธรรมชาติ
อืม ก็ชอบฟิลธรรมชาติแบบนี้นะคะทุกคนก็ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย